สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือญี่ปุ่นนะฮะ ชื่อเกม Soul Arms เติม S นะฮะ Soul Arms ก็จริงๆมาได้ประมาณน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าตัวที่มาเนี่ยเป็น beta นะครับ เพราะนั้นตอนนี้เล่นเนี่ยก็คือการ test นั่นเองนะครับ ที่เอามา cast ก่อนรีวิวก่อนเพราะว่าระบบการต่อสู้เกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าไปเล่นช่วงแรกเนี่ยแรกๆเลยที่เซิร์ฟมันเปิดเนี่ยมันจะเหมือนมี bug อ่ะมันไม่สามารถไปต่อได้ แต่มันก็อัปเดตมาเรื่อยจนตอนนี้เข้าไปเล่นได้แล้วก็จะเห็นระบบของเกมค่อนข้างเยอะแหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเกมเลยเป็นไงนะฮะนี่ Soul Arms นะครับ ก็จะเป็นช่วง closed beta อะไรทำนองนั้นอยู่ก็ไม่น่าจะมีเมนูแบบย้ายเครื่องอะไรเนาะ เริ่มเล่นเลยนะฮะ มีการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับเกมนี้คือมันโฆษณาว่า Duel Arm Combination นะฮะมันจะมีแบบอาวุธให้ใส่2อย่างคือค้อนกับดาบ ซึ่งถ้ากดดาบรัวๆหรือค้อนรัวๆเนี่ยการโจมตีจะธรรมดาต้องกด combo มันจะมี combo อยู่เช่น กดดาบค้อนดาบค้อนอะไรอย่างนี้หรือดาบค้อนดาบดาบดาบค้อนอะไรแบบเนี้ยคือจะเป็น combo ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีบอกในเกม แล้วก็อย่าลืมมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนอกจากการกด combo แล้วก็ต้องมีการอัปเกรดอาวุธให้มันเก่งขึ้นด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วค่อยเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับรอสักครู่ครับ โอเคก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาถึงการแต่งตัวนะฮะก็มีให้เลือกเพศชายหญิงอ่ะเดี๋ยวมาลองดูชายก่อนนะฮะ นี่คือแต่งตานะว่าอยากจะแต่งแบบไหนก็มีทั้งหมด กี่แบบเนี่ย7แบบ8แบบ8แบบนะก็เลือกเอานะอยากได้แบบไหนนะครับนี่อันนี้ก็ออกแนวแบบปวดขี้นิดนึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ละการดูโอเคหน่อยอันที่2นี่รู้สึกจะเป็นทรงผม ใช่นะอันนี้ก็แล้วแต่เลยอยากแต่งอะไรก็แต่งไว้ตอนนี้เกมมาใหม่ๆมันแต่งไม่ได้เยอะขนาดนี้นะมันแต่งได้แค่ประมาณ6อะไรอ่ะ1 2อันประมาณ4อันเองอันนี้มันแปลงได้ค่อนข้างเยอะละ ต่อมาเสียงฮะ
回復だな。バカな。この俺が
เอาเบอร์ 2เสียงหล่อกว่าเยอะฮะเบอร์1นี่คือดูแนวแบบแก่ๆไปนิดนึงก็สามารถตั้งชื่อตรงนี้นะเดี๋ยวดูตัวผู้หญิงนิดนึง
任務開始だな。
ดูผู้หญิงนะฮะ แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยมี twin tail ponytail <laughs> แล้วแต่ท่านผู้ชมนะนี่อันนั้นนี่ เสียงดูเสียง
助かった。
เสียงที่สอง ถ้าเป็นผู้หญิงควรจะใช้เสียงที่หนึ่งนะอาจจะแต่งผู้ชายดีกว่า
こんなものか。
นี่แหละ บ้านๆไปอ่ะตั้งชื่อเลย Shorty โอเคนะลุย อันนี้ครับสรุปอีกทีว่าเราตั้งแบบไหนนะครับแค่นั้นแหละกดโอเคได้ ก็ อันนี้ผมเล่นใน BlueStacks นะฮะเพราะนั้นการต่อสู้ผมอาจจะกากมากเพราะว่ามันเล่น2มือพร้อมกันไม่ได้ไงมันจะมีแบบโซนควบคุมเดินอยู่ฝั่งนี้แล้วก็โจมตีอยู่ฝั่งขวานะ นั้นการนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้เล่นในมือถือนะขอ skip นะไม่ดูเนื้อเรื่องนะ เอาละ skip อีกทีนึงจริงๆมันเดี๋ยวจะมีการสอนนะว่ายังไงเกมนี้ยิ่งทำ combo เยอะศัตรูก็จะยิ่ง drop ของเยอะนั่นเองฝั่งนี้เป็นคอนโซลนะฮะเดินนี่ก็เป็นดาบนะนี่ก็เป็นค้อนแต่ยังไม่ได้ใส่ค้อนไงเดินได้นะบริเวณนี้ ก็เดินไปตามจุดที่มันบอกครับ อันบนนี้เป็น skill นะก็เดี๋ยวจะมีเรื่องการติดตั้ง skill ด้วยนอกจากจะติดตั้งอาวุธอัปเกรดอาวุธแล้วก็จะมีเรื่องการสกัดอาวุธแล้วก็อัปเกรด skill อันนั้นแหละเอา skill มาติดนั่นแหละ ตอนนี้เรามีแต่ดาบไงทำ combo ไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยพลังเอาปล่อยไม่ได้ฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีค้อนด้วย combo กันสนุกสนานเลย 7-8 combo นะฮะ ชนะแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยช่วง prologue มันเป็นอย่างนี้แหละนั่นคือจะสอนแค่นี้นะครับเลเวล2เลย ก็พอ level up ช่วงอะไรอ่ะไม่ใช่ level up เดี๋ยวช่วงปลายของการจบ dungeon จะมีบอกนะครับว่า ได้ stat skill ของดาบกับค้อนเท่าไหร่อันนี้เป็น opening theme นะก็ดูได้ผมไม่ดูนะครับผมข้ามอย่างเดียว เดี๋ยวก็ไปดูระบบในเกมกันขึ้นเหมือนกับว่าเกมนี้ระบบมันยังเปิดไม่ครบนะก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอส่วนของการ open กันต่อไปก็อย่าลืมมาติดตามที่ No Name Gaming TV ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะมีข่าวสารของเกมมาบอกอยู่แล้วล่ะ โอเคอันนี้ก็มันให้สุ่มคาชาปองฮะ เปิดเลยนี่ใช้5เพชร ดูซิได้ดาบอะไรนะ ได้ค้อนเดี๋ยวมันจะได้ค้อนแต่ไม่รู้ค้อนอะไร โอ้ยได้ดาบเหรออ๋อสุ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ผมได้ดาบครับอย่างนี้เล่นไงเนี่ย combo ยากด้วยมันต้องดาบกับค้อนเนี่ยถึงจะ combo กันสนุกสนานนะครับ ก็ว่ากันอีกทีมันมีกาจะปองการเปิด2แบบใช้เพชรกับใช้ แต้มนั่นแหละนี่ ได้รางวัล Daily Login แล้วครับก็จบช่วงการสอนแล้วมีแค่นี้แหละโอ้ได้ตั้ง20อันเนี่ยเปิดได้ตั้ง4รอบ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดกาจะปองกันก่อน
調子はどう？
นี่เป็นเมืองนะก็จะเห็นคนอยู่เยอะแยะไปหมดนี่ของขวัญรับตรงนี้นะ นิวก็คือข่าวสารนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูเมนูเนาะ รับเลย อาจจะช้านิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ของขวัญรับแล้วนะนี่ก็คือเพื่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นการใส่อาวุธของเราฝั่งซ้ายเป็นการใส่นะฮะฝั่งขวาเป็นการใส่ skill เดี๋ยวเอาไปใส่ของก่อน นี่ก็จะมีใส่อาวุธหลักอาวุธรองได้จริงๆควรจะใส่ ผมเรียกว่าอะไรอ่ะควรจะใส่ค้อนนะ จะได้โจมตีแบบ combo กันได้นะ จะมี cost อยู่ด้วยเพราะนั้นใส่ของดีๆตั้งแต่แรกๆไม่ได้ต้องเวลสูงขึ้นก่อนนะครับ อาวุธแต่ละอันมันจะติด skill มาแล้ว มันจะติดเป็น skill มาอยู่แล้วนะฮะว่าเป็น skill อะไร นะครับนี่ก็เป็นเครื่องป้องกันเนาะดูตรงนี้ได้นะเป็น skill นะ ก็มันจะมีสล็อตเหลืออยู่นะครับ เราสามารถเอา skill อ่ะมาติดได้ ซึ่งไอ้กลมๆคือ skill slot ที่เป็นป้องกันอ่ะเป็นพวก passive นะฮะเป็นประมาณนั้น อันนี้คือการใส่เนาะแล้วก็มีนะ skill set นะครับ ซึ่งเราก็เลือกของที่เราต้องการจะใส่ได้แล้วก็จะมีรูอยู่ก็ใส่ของเข้าไป แต่ตอนนี้เราไม่มี materia หรือไม่มี skill set นั่นเองใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็ไม่มี ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยก็จะมี skill มากขึ้นก็มาใส่ได้ อันที่สองนะมีอยู่3อันนะครับมาดูอันแรกก่อน อันนี้ test ได้ดูก็ไม่ได้อีกเพราะว่า ได้อันนี้เป็นการอัปเกรดเกมนี้การอัปเกรดนะครับ จะใช้หินแต่เราไม่มีหินเลยนะไม่มีหินเลย มันจะมีหินเพื่อใช้ในการอัปเกรดอยู่ หินมันได้จากการไปลง dungeon แล้วก็สกัดนะครับ สกัดตรงไหนว่าผมจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปอันนี้เป็นวิวัฒนาการของดาบนะครับ ก็คือต้อง เลเวลสูงขึ้นนะฮะเลเวลตันนั่นแหละ แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์วัตถุดิบตามที่มันกำหนดนะแล้วก็ใช้ตังค์จำนวนหนึ่ง มันก็จะสามารถวิวัฒนาการได้ นะครับ แล้วก็อันที่ 3 เป็น skill อันนี้คือเป็นการอัปเกรด skill นะครับนี่ก็เอาไปบวกกับ skill ที่เหลือ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีให้ดูไง ก็เอามาบวกบวกกันได้นะ เอาเป็นว่า อาจจะไม่ได้ test ดูแต่เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเพราะกว่าจะ open ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะอันที่3นะเป็นการสกัดนะครับ สกัดหินนั่นเองเราเอาอันที่ไม่ใช้แล้วนะ นี่ไม่ใช้แล้วก็มันจะบอกว่าได้หินอะไรนะครับ ก็สกัดได้เลย หินก็จะมีหลายสีนะ ก็เอาไปอัปเกรดได้นะครับ นี่ ก็จะเอามาอัปเกรดได้ใช้หินเห็นไหมครับ ถ้าเกิดหินถ้าเป็นหินที่ถูกต้องเนี่ย มันจะเขียนโบนัสอยู่ มันจะเขียนบอกเลยว่าจะได้ EXP มากขึ้นแต่รู้สึกดาบจะต้องใช้หินสีแดงถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยใช้หินสีนี้นี่เห็นไหมมันเขียนบอกเลย EXP Hub นะ เพราะนั้นก็ใส่หินให้ถูกแล้วกันใส่หินให้ถูกสีนะครับ ส่วนอันนี้เมื่อกี้สกัดได้หินเนาะอันนี้คือขายหินนั่นเองนะฮะอันที่สี่คาชปองนะครับ ก็ ตอนนี้ผมหาไอ้นั่นไม่เจอหมุนคาชปองแบบใช้เพชรอ่ะมันหาไม่เจอแล้วอ่ะไม่รู้หาตรงไหน จริงๆมันน่าจะมีอีกแท็บหนึ่ง ผมเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้มันคือต้องใช้แต้ม point นี้ได้จากการไปลุย dungeon นะครับ อ่ะส่วน option เกมนี้ก็ยังไม่มีอะไรมีเรื่องของโปรไฟล์นะครับ ก็คือดูรายละเอียดของตัวละครเรานะครับเท่านั้นเองนะมีบอก user ID เท่าไหร่นะครับ อยู่ห้องที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะซึ่งอย่างที่บอกแหละระบบมันเหมือนยังเปิดไม่ครบ ก็ยังไม่มีพวกแบบย้ายเครื่องหรือกิลเกิลอะไรเงี้ยยังไม่มีนะมันก็ต้องติดตามกันต่อไปอ่ะถามว่าแล้วไปลุยต่อยังไงมาดูนะ ต้องขึ้นมาข้างบนเนี้ยมันจะมี NPC อยู่
こんにちは。
นะครับ คนแรกนี้เลยนะผู้หญิงคนนี้เป็นการลุยเนื้อเรื่องนะฮะกดที่เมนูอย่างเดียวนะ
こんにちは。
ไม่ต้องกดตามรูปนะ กดที่เมนูนะครับจะมีบอกนี่เห็นไหมเลเวล2นะเข้ามาที่นี่ได้ ก็จะได้เพชรได้แต้มแต้มที่ไปเปิดกระจะปองแล้วก็ได้หินที่ไว้อัปเกรดอาวุธไปเลย คือเกมนี้ มันสามารถที่จะลงเป็นหลายคนได้ ถ้าลงคนเดียวอาจจะยากหน่อยนะฮะเมื่อด่าน3เนี่ยเริ่มเล่นคนเดียวยากแล้ว นะครับ ถ้าไม่ถึกจริงอะไรแบบนี้นะครับ นี่เนื้อเรื่องนะขอข้ามนะ มันก็จะเข้ามาใน map นี้ครับ ก็กดเดินชนศัตรูได้เลยนะครับ ก็จะมีการต่อสู้เกิดขึ้น ถ้าเกิดมีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็มาแจมเราได้ก็เล่นพร้อมกัน รู้สึกจะพร้อมกัน4คนน่ะ ได้สูงสุดอ่ะ
返したな。
โจมตีก่อน นี่เปลี่ยนเห็นไหมสลับได้นะ combo เห็นไหมสลับ combo ได้นะครับ ถ้าตีธรรมดามันก็จะเป็นแค่นี้สิ้นสุดแค่3อัน ถ้าสลับ มันก็จะเพิ่ม combo ไปมากขึ้น นี่มันตีเข่ารัวเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงดิตีเข่ารัวอย่างนี้เหรอ เฮ้ย หรือผมว่าผมติด bug แน่เลยเนี่ยเฮ้ย เกาเดี๋ยวนะมันค้างที่กระโดดเข่าเนี่ยนะ เฮ้ย เอาเข้าไปกระโดดเข่ารัวอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวดูนี่ว่าใครชนะ <laughs> สู้ๆอยู่ก็มีโอกาสได้ของนะครับ ให้เก็บ รู้สึกเหมือนผมจะติด bug นะ ไปใช้ skill ต้องห้ามเอ้ยไปใช้ combo ต้องห้ามนะ แล้วปล่อยมันเข่าร้อยไปอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือการเปิดบอร์ดแล้ววะเนี่ยโอ้ยชิวเลยเนี่ย ปล่อยไปปล่อยไป ดูที่ใครจะตาย เข่าลอยไปเข่าลอยไป เดินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ คือเกมนี้ dash ได้ด้วยนะ ก็คือ flick นั่นแหละ เลื่อนทิศทางอย่างรวดเร็วมันก็จะdash หลบนะครับ60 combo ครับไม่ได้ทำอะไรเลย เข่าลอยอย่างเดียว <laughs> ศัตรูก็ไม่ยอมตีนะก็อย่างเงี้ยแหละเล่นด่านแรกๆนะครับศัตรูยังอ่อนอยู่ อันนี้คือเวลานะ ถ้าไม่สามารถชนะได้ภายในเวลาที่กำหนดก็แพ้นะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีบอกว่าเหลืออีกกี่ตัวใน map นี้นะบางทีเข้ามาลุยใน dungeon เนี่ยมันจะมีหลาย map ไม่ได้มี map เดียวนะ จบได้ยังเนี่ย เข่าลอยจนเบื่อแล้วเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ผมมีโอกาสแพ้นะ ถ้ามันฟันแต่ข้างหลังอย่างเดียวนั่นไง อุ้ย กว่าจะหลุด <laughs> อ๋อมีพวกมาช่วยครับ ขอบคุณ แทนที่จะต้องเข่าลอยไปตลอดชีวิต <laughs> นี่มีคนมาช่วยนะโชคดีอาชนะเลย <laughs> เกิดจะได้เข่าลอยไปตลอดชีวิตซะแล้วนะ นี่เนี่ยแหละ มันก็จะ drop นะเพชรนะครับ แล้วก็เมื่อลงข้างนี้ก็ได้ skill นะครับ ของที่เราใส่เป็นดาบหรือค้อนอะไรแบบนี้ ก็พยายามใส่สลับดาบกับค้อนนะ นี่แค่นี้แหละก็ผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้ของมา เพราะนั้นบาง quest อาจจะลงมาแล้วสู้หลายรอบหน่อยนะ ก็ต้องดูนิดนึงแล้วกันว่า quest มันบอกว่าอะไร แต่ส่วนใหญ่คือลงมาฆ่ามอนตามที่มันกำหนดนั่นแหละนะก็แค่นี้แหละ นี่คือการลง dungeon นะข้างบนนี้นะครับ ส่วนในนี้เป็น
こんにちは。
dungeon event นะ นี่ก็จะต้องเลเวลสูงหน่อยนะมันมี recommend บอกว่าต้องเลเวล6อะไรแบบนี้นะ ก็ต้องไปลุยเนื้อเรื่องให้เลเวลถึงก่อนค่อยมา ส่วนในนี้รู้สึกเป็นการสอนนะผมจำไม่ผิดใช่นะ มี tutorial การสอนแล้วก็ help นะเป็นการดูรายละเอียดการเล่นเกมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเกมนี้นะคร่าวๆของเกมนี้มีเพื่อน add มานะ ก็มารับเพื่อนได้ครับนี่ก็มีบอกรายละเอียดของเพื่อนนะ เหมือนกับไม่ต้องกดรับอะแค่กด add ก็ได้เพื่อนเลยอะ แล้วยังไงวะ
調子はどう？
คุยกับเพื่อนยังไงวะผมก็ลืม ไอคนนี้แหละนี่เป็นที่เป็นเพื่อนเราคนเนี้ย <laughs> ถือดาบโคตรเท่เลยดูดาบเราแม่งก็ก่อยมากต้องไปสุ่มคาชาปองกับผมอย่างที่ผมบอกอะผมหาคาชาปองที่เป็นแบบแต้มไม่เจอเอ้ยไม่ให้เป็นแบบ เป็นแบบไอใช้เงิน cash ไม่เจอนะ อันนี้แต้มก็ไม่พอแต้มขาดอีกอันหนึ่งก็จะได้แบบ point คาชาปองนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะเกม Soul Arms นะครับช่วง Alpha Test นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าการต่อสู้ของเกมนี้คือมันเน้นเรื่องของการ combo ภาพก็สวยสดงดงามเป็นแบบ 2D นะฮะก็ใช้ได้เลยอาวุธก็ค่อนข้างอลังการนะแต่ว่าระบบอาจจะเปิดน้อยไปหน่อยในช่วงนี้นะเอาไม่เป็นไรนะก็ติดตามที่ No Name Gaming TV แล้วกันเดี๋ยวเมื่อมีการอัปเดตเดี๋ยวมีการ cast ใหม่แน่นอนเมื่อ Open Beta แล้วนะเพราะว่า Close Beta แล้วมันรู้สึกว่าระบบมันเปิดน้อยไปหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะกับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปถัดไปเป็นเกมอะไรนั้นก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมมากดไลค์ Facebook Fanpage นะ No Name Gaming TV นะเร็วๆนี้มีกิจกรรมแจก GTA 5 ด้วยนะฮะอย่าลืมมากดไลค์นะเพื่อทราบข่าวสารของทางเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอีก2แฟนเพจฝากไว้ด้วยนะพันธมิตรของเรานะ Mobile Game Caster Thailand และก็เกมมือถือญี่ปุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ